สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมิ้งแล้วก็ TheLord Shop อีกแล้วค่ะ วันนี้มิ้งมานำเสนอเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ น้ำมันปลาแซลมอนนะคะ โดย Salmon oil หรือว่าน้ำมันปลาแซลมอนเนี่ยนะคะของ TheLord Shop เลย ก็จะเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ขายดีมากๆนะคะ ใช้สำหรับการบำรุงขนผิวหนังนะคะ รวมไปถึงลดการอักเสบของสุนัขนะคะ ที่เป็นโรคผิวหนังด้วย นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงไขข้อระบบสืบพันธุ์อีกด้วยนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักน้ำมันปลาแซลมอนแล้วว่ามีประโยชน์ยังไงบ้าง เรามารู้กันดีกว่าค่ะว่าน้ำมันปลาแซลมอนเนี่ยผลิตมาจากอะไร ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ มันผลิตมาจาก ส่วนต่างๆของแซลมอนนะคะ ที่เป็น Product ที่เหลือจากการผลิตแล้ว เพราะว่ามันเป็นเกรดอาหารสัตว์นะคะ ส่วนที่ได้นะคะ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นหัวท้องนะคะ แล้วก็หนังปลานะคะ เขาก็มาสกัดเป็นตัวน้ำมันปลาแซลมอน ซึ่งข้อแตกต่างหลักๆเลยของ TheLord Shop ว่าถ้าถามว่าต่างกับน้ำมันปลาแซลมอนยี่ห้ออื่นยังไง สังเกตดูสีน้ำมันปลาแซลมอนของเรานะคะ ก็ จะอยู่ในเกณฑ์งานอยู่ใน เกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะใส ค่าความใสบอกอะไรได้บ้าง ก็บอกปฏิกิริยา oxidation reduction นะคะ ของระหว่างออกซิเจนกับอากาศ การใสนี้ก็แสดงว่าน้ำมันปลาแซลมอนของเราเนี่ยยังใหม่อยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าการเกิดปฏิกิริยา oxidation แล้วก็ ระหว่างออกซิเจนกับอากาศเนี่ยน้อยลง นอกจากนี้นะคะ TheLord Shop ก็ยังมี ใบ cert นะคะ ที่แสดงถึง การตรวจสอบนะคะ ซึ่งเราก็จะมีใบนี้อยู่ด้วย เป็นอันนี้ของ Salmon oil เนี่ยเป็นของ สมาคมกลางนะคะ ซึ่งเราส่งตรวจเป็นประจำนะคะ ถามว่าตรวจอะไรบ้าง ก็จะมีตรวจปฏิกิริยา oxidation reduction นะคะ ตรวจปฏิกิริยาตรวจหานะคะ อีโคไลนะคะในใน ในน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ เพื่อดูว่ามีเชื้อโรคอยู่ไหม อีโคไลเป็นเชื้อก่อโรคชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดการท้องร่วงท้องเสียนะคะ ทั้งในคนแล้วก็ในสัตว์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการส่งตรวจเพื่อควบคุมตรงนี้ด้วยนะคะ ตรวจค่ายูเรีย ตรวจค่าอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เพื่อหาปริมาณที่เหมาะสมในการให้น้องหมาทานนั่นเองค่ะ วันนี้ถ้า ท่านใดดูคลิปนี้แล้วสนใจน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ TheLord Shop นะคะ หรือจะเป็นที่ ไอ ดี ไลน์ มิ้งนะคะ M U N K M I N G นะคะ หรือว่าจะเป็นที่ โทรมาสั่งเลยก็ได้ค่ะ ที่ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ค่ะ ถ้ายังไงท่านใดสนใจก็ฝากสินค้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ช่วยบำรุงขน แล้วก็ผิวหนังของสุนัข ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท หนึ่ง ลิตรนะคะ หรือว่าขนาดทดลอง สองร้อย มิลลิลิตร สองร้อยเจ็ดสิบ บาท สินค้ายังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ถ้าท่านใดสนใจฝากไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ